สวัสดีครับ วันนี้ที่ดินบ้านสวนผลไม้จันทบุรีนะครับ ที่พามาดูที่ดินเป็นที่เปล่านะครับ แปลงสวย ติดถนนคอนกรีตนะครับ เข้าออกได้หลายทาง มีไฟฟ้าหน้าที่นะครับ แปลงนี้เนื้อที่ สี่ไร่สามงาน สามสิบสาม ตารางวานะครับผม ต้องบอกเลยว่าโดยรวมแล้วรอบๆข้างที่นะครับ ก็จะเป็นบ่อกุ้งนะครับ แล้วก็จะมีที่ทำการเกษตรนะครับ จะเป็นการทำสวนมะพร้าว สวนผลไม้นะครับ แปลงนี้เหมาะนะครับ เหมาะแก่การทำสวนปลูกบ้านพักอาศัยนะครับ อากาศดีโล่งนะครับ ลมเข้าตลอดใกล้ทะเลเจ้าหลาวนะครับ พิกัดแปลงนี้จะอยู่เส้นหลังม.บุรพาจันทบุรีนะครับ อำเภอท่าใหม่นะครับ ถ้าเรามองไปตรงนู้นจะเห็นนะครับม.บุรพา ก็ติดถนนเส้นบุรพาชลทิศนะครับ ใกล้ทะเลมากๆนะครับ แล้วก็ไม่ห่างจากอำเภอเมืองนะครับ แปลงนี้เนื้อที่ สี่ไร่สามงานนะครับ สามสิบสาม ตารางวานะครับ เราบอกขายนะครับที่ สองล้านกลางๆเท่านั้นเองนะครับ สนใจติดต่อมาได้เลยนะครับผม เดี๋ยวจะทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้ให้นะครับ ศูนย์ เก้า ห้า หก หก แปด เก้า แปด เก้า ห้า อีกเบอร์หนึ่งนะครับ ที่เป็นเบอร์หลักก็จะเป็น ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง หก ห้า ห้า หก สี่ ห้า เดี๋ยวที่จะพาไปดูโดยรอบๆข้างๆเคียงนะครับ ก็ถ้ามาทางนี้ก็จะใกล้กับอ่างเก็บน้ำนะครับ ซึ่งเป็นอ่างใหญ่นะครับ อยู่ทางเข้าทางด้านนี้ ส่วนอีกทางหนึ่งก็จะเป็นหลังม.บุรพานะครับ เข้าออกได้หลายทาง เข้าทางขโมงก็ได้นะครับ นี่ฮะ โดยรอบๆก็ไม่เปลี่ยวนะครับ เข้ามาหน่อยเดียว ก็จะเป็นบ่อกุ้งซะส่วนใหญ่นะครับ ส่วนแปลงข้างๆเคียงนี้ครับ ก็จะทำยกล่องทำการเกษตรแล้วนะครับ อากาศดีมากนะครับ ผมว่าถ้าเกิดท่านใดมองหาที่ดินนะครับ ราคาเบา เนื้อที่ สี่ไร่ สามงาน สามสิบสาม ตารางวานะครับ เราขายอยู่ที่ สองล้านกลางๆนะครับ สนใจก็ลองโทรมาสอบถามรายละเอียดได้นะครับผม โทรมาคุยสอบถาม หรือว่าต่อรองราคานัดดูที่จริงกันได้นะครับ สี่ไร่สามงาน สามสิบสาม ตารางวาบอกขายอยู่ที่ สองล้านกลางๆนะครับผม สนใจติดต่อมานะครับ ย้ำเบอร์โทรนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง หก ห้า ห้า หก สี่ ห้า สวัสดีครับ